อ่ะ มาครับพี่น้อง ตอนเช้าครับ เนี่ย บ่าวพงษ์พามายามเบ็ดครับ มากู้เบ็ดกับทีมงานเฮา ไป ลุยพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่รอบเช้า ไป เงียบกริบ คือยังเงียบแท้ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งหลังใดก็คือยังเงียบแท้ คันเบ็ดสี่กะโดกิเดแท้ ไป ถืกเบิ่งจักบาทกันนะ ยามมื้อเช้า เอามาเจอแล้วหลังแรกเฮา หลังที่สามที่สี่ อุ้ย รู้สึกว่าสิถืกหลังแรก อุ้ย อุ้ย เอาดีปลา เอาดี ในคลอง ใส่ในไหนาบ่ถืกบ่ ถืกในคลองบ่ อู้ อู้หู มาแล้วพี่น้อง ตัวแรกของเฮา อ้าว ขออนุญาตเก็บก่อนครับ
ปลาใส่
ไป ไปต่อเฮา ไป โอ้โห มาแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง อู้ เป็นตัวนี้เดี๋ยววะ ตัวนี้ไหม ปลา อู้ ใส่กิโล ดึงงาใหม่ก่อนนะ เดี๋ยว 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 นี่จับแหง อุ้ย เบาๆ เด้อปลา เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าดึง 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 ยัง อู้ เดี๋ยว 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 เออ เอา ดึงออกมา ไป โอ้ ใส่กิโลอีกแล้ว ตัวปลาไหม มีปลา ปลา ตัวปลาพี่น้อง นี่คือไงเนี่ยดิ โอ้ แต่สะออนปลาให้ ปลา ตัวใหญ่คักใหญ่เนี่ย เอา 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 โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอา เก็บก่อนนะพี่น้อง ใหญ่คัก ย่านเหี่ย ไป ไปต่อพี่น้อง ยามมาบักโดนบักดี โอ้ ผมก็มาถืก แต่กันถืกปลาตัวรุ่นนี้กะ ถือว่าเจ๋วอยู่นะปลาเนาะ อุ่นใจไปจักหน่อย ไป ไปต่อ
อันนี้มันมีเราไปเจ็ดตัวนะ ยึดเลย อยู่ว่าสมมุตินี่
นี่เป็นรังหนึ่งพี่น้อง เอียงเรียงงางอยู่
อยู่บ่ดู
บ่อยู่ซ้ำ โอ้
หลุดแรกออก
ออกง่ายอะ
มันดวกมันออกเพราะอันนี้
โอ้ย ง่ายเลยนะซิว
โอ้ ไม่เห็นอีหลีเนาะ
ไป ไป หมดแล้วพี่น้อง บ่ค่อยถืกปานใด ไปสรุปผลงานข้างบนพี่น้อง กับฝั่งทางถนนที่บ่าวพงษ์กับนายพรานเพิ่นยามขึ้นมาแล้ว ไป ไปลุ้นบนกัน มา ขึ้นมาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งครับ ผลงานรอบสองเฮา นี่คือรอบเช้าครับพี่น้อง ใส่ปลา อุ้ย บ่ต้องสืบเลย ถืกบ่หลาย แต่ว่าใส่ปลาเนี่ยครับ ได้แข่ขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่ง อู้ ตัวปลาใส่โล ใหญ่คักใหญ่เนี่ย ฮะ นี่เด้ ยกโชว์ให้เบิ่งหน่อยนี่ นี่ใหญ่คัก เฮ้
โอ้
ตกใหญ่เลย
โลเลยครับเนี่ย ใส่โลอีหลี
ใส่โลแล้วนี่
คักของเพิ่นอีหลี
อู้ จังพี่น้อง ฮะ สวยงามครับ แบบนี้